คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า ไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่ ก็มีเสียงเล็กๆ ในหัว คอยฉุดรั้งให้จมอยู่กับความสงสัย และความกลัวอยู่เสมอ เสียงเหล่านี้ไม่ใช่เสียงภายนอก แต่เป็นเสียงของนักวิจารณ์ภายใน หรือ inner critique ที่มักจะบิดเบือนความเป็นจริง และทำให้มองโลกในแง่ลบ การปล่อยให้เสียงเหล่านี้ครอบงำจิตใจ คือการปิดกั้นศักยภาพ และโอกาสในการประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง การทำความเข้าใจกับเสียงเหล่านั้น เป็นขั้นตอนแรกสู่การปลดปล่อยตัวเอง คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก แปด เสียงหลักในหัว ที่ทำให้เราหลงอยู่ในความคิดลบ พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางในการตอบโต้เสียงเหล่านั้น เพื่อให้สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นค่ะ แปด เสียงในหัวที่ทำให้คุณหลงอยู่ในความคิดลบ เสียงในหัวที่บ่อนทำลายเรามักจะเกิดจากรูปแบบความคิดที่ไม่ถูกต้อง หรือ cognitive distortions ซึ่งเป็นนกลไกที่จิตใจสร้างขึ้น เพื่อตีความสถานการณ์ให้เป็นไปในทางลบ เสียงเหล่านี้จะปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติ และส่งผลต่ออารมณ์ การตัดสินใจ และการกระทำของเราอย่างลึกซึ้ง การตระหนักรู้ถึงเสียงเหล่านี้คือก้าวสำคัญสู่การเปลี่ยนแปลง หนึ่ง เสียงนักวิจารณ์แบบขาวดำ The All or Nothing Critique เสียงนี้มักจะพูดด้วยตรรกะที่แบ่งโลกออกเป็นสองขั้วเท่านั้น คือ สมบูรณ์แบบ กับ ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง หากสิ่งที่ทำไม่เป็นไปตามมาตรฐานสูงสุดที่ตั้งไว้ จะถือว่าความพยายามทั้งหมดนั้นไร้ค่าทันที ตัวอย่างเช่น หากมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในการนำเสนอผลงาน เสียงนี้จะสรุปทันทีว่าการนำเสนอนี้ล้มเหลว หรือตัวเองเป็นคนไม่มีความสามารถ ทั้งที่จริงแล้ว ข้อผิดพลาดนั้นอาจเป็นเพียงส่วนเล็กๆ และส่วนใหญ่ของงานก็ยังคงยอดเยี่ยมอยู่ดี ผลกระทบเชิงลบคือ เสียงนี้จะบั่นทอนแรงจูงใจในการเริ่มต้น หรือทำสิ่งใดให้สำเร็จสมบูรณ์ เพราะความกลัวที่จะไม่สมบูรณ์แบบนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะก้าวข้ามไปได้ทำให้เกิดการผัดวันประกันพรุ่ง หรือหยุดทำกลางคัน เพียงเพราะความคาดหวังที่ไม่สมจริง แนวทางตอบโต้คือ ต้องหัดมองหาสีเทาในสถานการณ์ต่างๆ ยอมรับว่าความสำเร็จเป็นกระบวนการที่เต็มไปด้วยจุดบกพร่อง การมองความผิดพลาดเป็นข้อมูลย้อนกลับ เพื่อการพัฒนาไม่ใช่ข้อพิสูจน์ถึงความล้มเหลวส่วนตัว สอง เสียงคนอ่านใจ The Mind Reader เสียงนี้คือการด่วนสรุปว่าคนอื่นกำลังคิดลบเกี่ยวกับเรา โดยที่ยังไม่ได้มีการยืนยันหรือมีหลักฐานใดๆ ตัวอย่างเช่น หากส่งข้อความไปแล้ว เพื่อนร่วมงานตอบกลับช้า เสียงนี้จะสรุปทันทีว่า พวกเขาต้องโกรธเราแน่ ๆ หรือพวกเขาคิดว่าเราเป็นคนน่ารำคาญ การตีความเชิงลบนี้มักจะเกิดจากการฉายภาพความกลัวและความไม่มั่นคงภายในออกไปสู่ผู้อื่น ผลกระทบเชิงลบคือทำให้เกิดความวิตกกังวลทางสังคม หลีกเลี่ยงการเข้าสังคม หรือการสร้างปฏิสัมพันธ์ใหม่ๆ เพราะความรู้สึกกลัวที่จะถูกตัดสินอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นการทำลายความสัมพันธ์ที่ดี และจำกัดโอกาสในการเติบโตในทุกด้านค่ะ แนวทางตอบโต้คือ ต้องตั้งคำถามว่ามีหลักฐานอะไรที่ยืนยันความคิดนั้น และให้พื้นที่กับความเป็นไปได้อื่น ๆ ที่เป็นกลางหรือเป็นบวก การยอมรับว่าความคิดของคนอื่นเป็นเรื่องของพวกเขา และเราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบต่ออารมณ์ หรือการตีความที่ยังไม่ได้ถูกสื่อสารออกมา สาม. เสียงนักโทษอดีต The Past Prisoner เสียงนี้เกิดจากการสรุปเกินจริง โดยการนำความผิดพลาดหรือเหตุการณ์เชิงลบ ที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในอดีต มาสรุปเป็นกฎเกณฑ์ถาวรสำหรับชีวิตทั้งหมด ตัวอย่างเช่น หากสัมภาษณ์งานไม่ผ่านหนึ่งครั้ง เสียงนี้จะตอกย้ำว่า เรามันคนขี้แพ้ ทำอะไรก็ล้มเหลวตลอดไป ทำให้มองไม่เห็นความสามารถหรือความสำเร็จที่ผ่านมา ผลกระทบเชิงลบคือ เสียงนี้สร้างกำแพงกั้นการลองสิ่งใหม่ๆ หรือการแสวงหาโอกาสใหม่ เพราะความเชื่อที่ฝังแน่นว่าผลลัพธ์จะซ้ำรอยเดิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำให้ติดอยู่ในวงจรของการทำซ้ำความผิดพลาดเดิมๆ แทนที่จะก้าวข้ามมันไป แนวทางตอบโต้คือ ให้ย้ำเตือนตัวเองว่า การพลาดหนึ่งครั้งไม่เท่ากับการพลาดตลอดไป และเปลี่ยนคำว่าเสมอ หรือตลอดไป ให้เป็นการจำกัดวงเหตุการณ์นั้นให้เป็นเพียงหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต สี่. เสียงนักกรองลบ The Negative Filter เสียงนี้ทำงานเหมือนกับการสวมแว่นกรองที่มองเห็นแต่ด้านลบเท่านั้น เมื่อจะมีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นมากมาย เสียงนี้จะเลือกเพิกเฉยหรือลดทอนคุณค่าของประสบการณ์เชิงบวก แต่กลับขยายความสำคัญของข้อผิดพลาด หรือด้านลบเพียงเล็กน้อย ให้ใหญ่เกินจริง ตัวอย่างเช่น ได้รับคำชมเชย เก้า ครั้ง และถูกวิจารณ์หนึ่งครั้ง เสียงนี้จะโฟกัสอยู่กับคำวิจารณ์นั้นเพียงอย่างเดียว ผลกระทบเชิงลบคือ แม้จะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ก็ยังคงรู้สึกไม่มีความสุข หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เพราะจิตใจถูกฝึกให้ค้นหาและยึดติดอยู่กับความบกพร่องอยู่เสมอ ทำให้ความสุขที่ควรได้รับถูกบั่นทอนลงไปอย่างสิ้นเชิง แนวทางตอบโต้คือ จงฝึกการจดบันทึกความสำเร็จ และเหตุการณ์เชิงบวกอย่างมีสติ เพื่อสร้างหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าชีวิตไม่ได้มีแต่ด้านลบ และบังคับให้จิตใจยอมรับข้อมูลเชิงบวกอย่างเท่าเทียมกัน ห้า. เสียงนักทำนายหายนะ The Catastrophizer เสียงนี้คือการคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดเสมอในทุกสถานการณ์ โดยมักจะเริ่มต้นด้วยคำว่า ถ้าเกิดว่า ตัวอย่างเช่น หากได้รับอีเมลหัวข้อเร่งด่วนจากหัวหน้า เสียงนี้จะสรุปว่าเราต้องถูกไล่ออกแน่ ๆ หรือนี่คือจุดอันจบของอาชีพการงานเราแล้ว การคิดแบบนี้ทำให้เกิดความวิตกกังวลอย่างรุนแรงต่ออนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง ผลกระทบเชิงลบคือทำให้ร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนำไปสู่ความเครียดเรื้อรัง ความเหนื่อยล้า และการสูญเสียพลังงานที่ควรนำไปใช้ในการแก้ปัญหาจริง แนวทางตอบโต้คือ ให้ใช้เทคนิคการประเมินความเป็นไปได้ โดยการถามตัวเองว่า โอกาสที่หายนะนี้จะเกิดขึ้นจริงมีมากน้อยขนาดไหน และให้เตรียมแผนสำรองที่เป็นกลาง แทนการจมอยู่กับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุด
หก เสียงนักควรทำ เสียงนี้คือการใช้คำว่าควรทำหรือ should และไม่ควรทำหรือ shouldn't เป็นกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดในการตัดสินพฤติกรรมของตัวเองและผู้อื่น เสียงนี้สร้างความกดดันให้รู้สึกผิดและละอายใจ เมื่อไม่สามารถปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ตนเองตั้งไว้ได้ ตัวอย่างเช่น คนเก่งควรทำงานให้เสร็จก่อนเวลา หรือเพื่อนที่ดีไม่ควรขอความช่วยเหลือ ผลกระทบเชิงลบทำให้เกิดความรู้สึกผิด หรือ guilt และความรู้สึกละอายใจที่กัดกินพลังงานภายในอย่างต่อเนื่อง การตัดสินผู้อื่นด้วยมาตรฐานที่เข้มงวดนี้ ยังทำลายความสัมพันธ์ และสร้างความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น แนวทางตอบโต้ ต้องเปลี่ยนคำว่าควรทำให้เป็นจะดีกว่าถ้าทำหรือ should be better to หรือฉันเลือกที่จะทำ I choose to do เพื่อเปลี่ยนจากกฎเกณฑ์ที่กดดัน เป็นการตัดสินใจที่มีความยืดหยุ่นและเป็นอิสระ เจ็ด เสียงนักตีตรา The Labeler เสียงนี้คือการสรุปบุคลิกภาพ หรือความสามารถของตัวเองด้วยคำเพียงคำเดียว ที่ให้ความหมายเชิงลบ โดยการนำความผิดพลาดชั่วคราว มาตีตราเป็นลักษณะนิสัยถาวร ตัวอย่างเช่น หากทำผิดพลาดในการคำนวณ เสียงนี้จะตีตราทันทีว่า ฉันมันคนโง่ หรือฉันมันคนขี้แพ้ แทนที่จะมองว่าเป็นเพียงความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ผลกระทบเชิงลบ การตีตราตัวเองทำให้เกิดการยอมจำนนต่อสถานการณ์ และจำกัดความพยายามในการเปลี่ยนแปลง เพราะเมื่อเชื่อว่าตัวเองเป็นแบบนั้นแล้ว ก็จะไม่มีแรงจูงใจในการพิสูจน์ว่าตัวเองแตกต่างออกไป แนวทางตอบโต้ ให้ย้ำเตือนตัวเองว่า สิ่งที่ทำคือการกระทำไม่ใช่ตัวตน จงอธิบายเหตุการณ์ด้วยคำกริยา หรือคำนามที่เฉพาะเจาะจง แทนการใช้คำคุณศัพท์ที่เป็นการตีตราตัวตน แปด. เสียงนักโทษส่วนตัว The Personalizer เสียงนี้คือการโทษตัวเองสำหรับเหตุการณ์เชิงลบทุกอย่างที่เกิดขึ้น แม้เหตุการณ์นั้นจะอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอย่างสิ้นเชิงก็ตาม ตัวอย่างเช่น หากโครงการล้มเหลวเพราะปัจจัยภายนอก เช่นเศรษฐกิจตกต่ำ เสียงนี้จะโทษตัวเองว่า ถ้าเราทำได้ดีกว่านี้ โครงการจะไม่ล้มเหลว ผลกระทบเชิงลบ สร้างความรับผิดชอบที่หนักอึ้งและไม่เป็นธรรม ทำให้ความนับถือตัวเองลดลงอย่างมาก และทำให้มองไม่เห็นว่ามีปัจจัยภายนอกมากมายที่ส่งผลต่อผลลัพธ์ แนวทางตอบโต้ ต้องวิเคราะห์ปัจจัยอย่างเป็นกลาง โดยแบ่งความรับผิดชอบออกเป็น ปัจจัยที่เราควบคุมได้ ปัจจัยที่เรามีอิทธิพล และปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ การยอมรับว่าเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสมการทั้งหมด ไม่ใช่สาเหตุทั้งหมด กลยุทธ์ สาม ขั้นตอนเพื่อสลายอำนาจของเสียงลบ การรับมือกับเสียงเหล่านี้ไม่ใช่การพยายามหยุดคิด แต่มันคือการเปลี่ยนรูปแบบการตอบสนองต่อเสียงนั้น ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ หนึ่ง. การรับรู้และระบุตัวตน Identify and name the voice ตระหนักรู้ เมื่อมีเสียงวิจารณ์เกิดขึ้น ให้หยุดชั่วขณะ แล้วสังเกตว่าเสียงนั้นกำลังพูดอะไร ตั้งชื่อ ให้ตั้งชื่อเล่นตลกกับเสียงนั้น เช่น นายนักวิจารณ์ขาวดำ หรือนางนักทำนายหายนะ การทำเช่นนี้จะช่วยแยกแยะเสียงออกจากตัวตนของเรา ทำให้เรามองเห็นเสียงนั้น เป็นเพียงความคิดที่กำลังผ่านเข้ามา ไม่ใช่ความจริงที่ต้องเชื่อตาม สอง. การตรวจสอบและท้าทาย Examine and challenge the thought ค้นหาหลักฐาน ถามตัวเองว่า มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมอะไรที่สนับสนุนความคิดนี้ และมีหลักฐานอะไรที่ขัดแย้งกับความคิดนี้ หาทางเลือกที่เป็นกลาง ให้เปลี่ยนความคิดลบที่บิดเบือนไป เป็นคำพูดที่เที่ยงตรงและสมเหตุสมผล เช่น หากเสียงบอกว่าเรามันคนโง่ ให้เปลี่ยนเป็นเราแค่พลาดในการคำนวณครั้งนี้ ซึ่งหมายถึงว่าเราต้องฝึกฝนเรื่องนี้ให้มากขึ้น ประเมินประโยชน์ ถามตัวเองว่า การเชื่อความคิดนี้มีประโยชน์ต่อชีวิตเราอย่างไร หากคำตอบคือ สร้างความทุกข์ ก็ให้ตัดสินใจที่ไม่เชื่อมัน สาม. การเปลี่ยนพลังงานสู่การกระทำ Shift energy to action เปลี่ยนภาษา แทนที่จะพูดว่า ฉันกลัวการนำเสนอ ให้เปลี่ยนเป็นการยืนยันเชิงบวกว่า ฉันตื่นเต้นที่ได้แบ่งปันข้อมูลนี้ ลงมือทำเล็กน้อย การพิสูจน์ตัวเองด้วยการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่สอดคล้องกับเป้าหมาย เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการสลายความเชื่อผิดๆ เมื่อเสียงลบพูดว่า เธอทำไม่ได้ จงตอบโต้ด้วยการลงมือทำในส่วนเล็กที่สุด เพื่อสร้างหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าความคิดนั้นไม่เป็นความจริง สรุป การสร้างตัวตนใหม่ การเรียนรู้ที่จะฟังเสียงในหัวอย่างมีวิจารณญาณ คือการเริ่มต้นของการเป็นนายเหนือความคิดของตัวเอง เมื่อเราสามารถระบุและท้าทายเสียงวิจารณ์ที่บั่นทอนได้ เราก็จะสามารถปลดปล่อยพลังงานที่ถูกใช้ไปกับความวิตกกังวล และนำมาใช้สร้างชีวิตที่เราต้องการได้อย่างเต็มที่ การมีทัศนคติเชิงบวก ไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยต่อความท้าทาย แต่หมายถึงการเลือกที่จะตอบสนองต่อความท้าทายเหล่านั้น ด้วยความศรัทธาและความยืดหยุ่น หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้สามารถระบุตัวตนของเสียง ที่คอยฉุดรั้งอยู่ภายใน และเริ่มต้นการสนทนาใหม่กับตัวเองในเชิงบวกได้อย่างแท้จริงนะคะ